สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้สิพามาเฮ็ดนะครับเฮ็ดลาบหมูครับ นี่ครับวัตถุดิบห่อนะครับ ผักครับพริกสด หนัง ใส่แล้วก็เนื้อหมูครับ ขั้นตอนแรกเราเอาหมูลงมาลวนนะครับ นี่ครับ แต่ตอนเราลวนเราใส่ เกลือนิดหน่อยครับใส่เกลือใส่เกี๊ยวนั่นนิดหน่อยครับ ครับ เขาล้วน แล้วก็ ล้วนหมู ให้มันสุกนะครับ ล้วนล้วนหมูมันสุก ระดับหนึ่งแล้วนะครับ พอล้วนหมูสุกระดับหนึ่งนะครับ เอาเอาใส่กับ หนังลงครับ ใส่กับหนังนะครับ ปึ๊บ กินเนียงหน่อย พี่น้องเอ้ย ก็คั่วไปเรื่อยครับ พอก่อน เอาไป ครับพอเราล้วนเนื้อสุกแล้วนะครับเราเอาเครื่องในเอาหนังลงนะครับใส่ผงชูรสครับ สูตรว่าตายตัวด้วยครับพี่น้อง ให้กันเติมน้ำลงไปเล็กน้อยครับ คันจะให้สีสันมันแดงนะครับก็ใส่พริกผงลงไปตอนนี้เลยครับ ลองใส่ตัวนี้หน่อยนึงครับใส่ใส่เอาสีมันครับใส่ให้มันแดง ให้มันแดงนะครับ มันจะมีเสียงดังแน่นอนนะครับเนื่องจากเมื่อคืนนี้ ถือพายุเข้าครับหลังคาบุญครับทางกำลังมาส่อมหลังคาอยู่นะครับ นี่เสียงดังแน่นอนด้วยครับ นี่นะครับ นะครับหลังจากน้ำเดือดแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะครับ แล้วก็ ปิดไฟแล้วก็รอรอให้มันเย็นแล้วยังค่อยมาปรุงนะครับ หลังจากที่ผมทิ้งไว้ให้มันเย็นแล้วนะครับวันนี้เรามาปรุงกันเลยครับ ข้าวคั่วครับใส่ข้าวคั่วไปนะครับบักพริกเราใส่แน่นอนนึงนะครับเมื่อหัน ใส่ข้าวคั่วสองช้อนนะครับ แต่ว่า ใส่นี่เจ็ดช้อนนึงครับ นี่ครับ แล้วก็เอาผักมาลงครับ อันนี้เป็นพริกสดนะครับมีทั้งพริกแดงพริกเขียวนะครับใส่ลงไปครับต้นหอมผักชีครับ กดลงครับ นี่ครับ บักนาวครับขาดไม่ได้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวใส่อีกยิ้มหนึ่งครับบักนาว นี่ครับ แล้วก็คนคลุกเข้ามันเข้ากันครับ ใส่บักนาวลงไปหอมขึ้นมาเลยครับ ใส่ผักใส่บักนาวหอม หอมเตะดังห่วยๆเลยครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวผม ชิมครับชิมก่อนชิมก่อน ท่านเดี๋ยวใส่น้ำปลาครับลืม ใส่ตะเกียบแล้วบ่ใส่น้ำปลานะครับ ปึ๊บ กิน บอกเลยครับท่านเดี๋ยวกินดีมากนะครับกินดี ชิมเบิ้งครับ อือหือ ครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จสับด้วยครับเราไปจัดจานแต่งกันตัวไปกินกันเลยครับหลังจากเฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับจัดจานเรียบร้อยเฮามาชิมกันเลยครับ อืม เดี๋ยวก็อยากชิมมันจะทำมันเนาะ เด็ดบอกคำนี้เด็ดหน่อย <coughs> มันได้กินกับข้าวเจ้านะครับไม่มีข้าวเหนียว โอ้ข้าวก็ห่อนเลย เอาครับ มีผักอะไรยังครับเนี่ย ใส่กระบอกดินฟ้า สุดยอดครับ ทำยังไงก่อน นี่ครับ อืม บอกคำเดียวเด็ดครับ หนังติดมันจังหน่อยครับ ลุย อืม ย่างประกอบครับหูดเลย